บทที่11บทสวดมังคลาสุตตังหนึ่งอเสวนาจักพลานังปันทิตานันจเสวนาปูชาจะปุชนียานังเอตัมมัคราบุตรมังสองปติรูป,ปะเทสะวาโสจกักรเพจักระตะปุญญาตาอัตตสัมมาปะนิธิจะเอตัมมัคราบุตรมังสาภาหูสัจจจะสิปัญจวินโยจักสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจะเอตัมมัคราบุตรมังสี่มาตาอปิปิตุฐานัง สีมิมาตาปิตุอุปัฐานังปุตตธารสสังโฆอนากุลาจักกัมมันตาเอตัมมครามุมังห้าทานัญจะธรรมจริยาจะยาตาการัญจะสังโฆอนาวัชานิกมานิเอตัมมครามุมังหกอารติวีรติปาปามัชาป,ปานาจะสัญญโมอปปมาโทจทัตธรรมีสุเอตัมมครามุมังเจ็ดคารวจันนิวโตวจะสันตุถีจักตัญยุตากาเลนะธรรมะสวรังเอตัมมครามุมัง 8ขคันตีจัโสวจสตาสมานันจัทัสนังกาเลนะธรรมาสักชาเอตัมมังครามุตมังก้าวตัดโปจะพระมัจริยันจัอริยสัจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกริยาจัเอตัมมังครามุตมังสิบพุทธะโลกธรรมเมหิกิตังยสานกรรมติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังครามุตมังสิบเอตตาทิสานิกตวานาสัพพัถมาปัตราชิตาสัพพัทสุถิงคชนติตันเตสังมังครมุตมันติ บทที่ิบบทสวดรัตนาปริทยังกินจิวิตังอิเทวาวูรังวาสเกสุวายังรัตนาังปณิตังนโนสมังอถิตตถาคตเณอิธรรมปิพุทธะรัตนาังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติิหตุขยังวิราขังอมตังปณิตังยัตัชขาสกยามุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนาังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัติิหตุ ยำพุทธเสรษถปปริวันนยีสุดจริงสมาธิมาทันนันตตันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิธรมปิธรรมเมรตะนังปณีต่างเอเตนะสเจนะสุวธิโคตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจเตจตาริเยตานิยุคานิขนติเตทักขิเนยญาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสเจนะสวัตทีหตุเยสุปายุตตามานาสาทเทนะนิคามิโนโคตมะสาสนันมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะนัทธามุทานิปุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณิตาเอเตนะสเจนะส,นสวัตทีหตุขีนังพุรานางนาวังนัทิสัมภวงังวิรตตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนพิชาอาวิรุณหิฉันทานิพันธิต นิพันติถิรายถายมปัติีโปอิรัมปีสังเคระตังปณิตาเอเตนะสเจนะสว,วตกิโหตุบที่สบามบทสวดธรรมบทสหัสวรัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราจปะชาอัตตาทันตัสสะโปสสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนะคันดผนนะมาโรสหะพมุนาชิตังอปาชิตังกยิราตถารูปัสสะชันดุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสาบุตสูตร พาสิตมิทางเตนะภควาตาชนะตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตะตุมเหมาอนุสาเวนะมาปารมะปาระ,ะปารปาระยะมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมาทิทินิชานะขันติยามาพัพพรุปะ ตายะมาสมโนโนคะรูยะธาตุเมเหอตตะนาวะชาเนยยะธาอิเมธมาอุกุสราอิเมธมาสาวัตชาอิเมธมาวนยุคราหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอตถาตุเมเหปชะเหยียธายะธาตุมเหอตตะนาวะชาเนยยะธาอิเมธมาอุกุสราอิเมธมาอนาวัชาาอิเมธมาววนยุปัสสธาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายาสังวัตันติ อัตตุเมเหอุปสัมปัชชติวิหะเรยาาติ <c oughs> บทที่สิบห้าบทสวดอุปะเนยสุตอุปนิยติชีวิตตมะปายุงชรุปะนิตัสสะสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกะคามนุปุญญานิกาย,ยุราธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตมาปะมายังชรุปะนิตัสสะสันตินสันติตนา เอตังพยังมารณีเปก,กะคา,าโนโลกามิสังปัชะเหสันติเปก,กะโหโยทะกยายเนสังยะโมวาจจยะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกโรติปุญญธรรมโมหเวรักติธรรม,มาจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนะทุกติง คัจจติธรรมจาริสัพเพสังขาราอนิจติยถาปัญญายะปสติอัถานิพินติทุเขเเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปสติเอถาอัถานิพินติทุเขเเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานตติยถาปัญญายะปสติอัถานิพนติทุเขเเอสัมโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกัชาดกอปันนกัฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตัฏัญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหูเวสรนังยันติปภะ,ะตานิวานานิจะอารามารุขะเจตยานิมนุษาพปะยะตัจิตาเนตังโขสรนังเนเขมังเนตังสรนามุตมังเนตังสรนามาคัมมะสัพพทุขาปรมยติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสระนากโตจาตาริอริยาสัจจานิสัมตปัญญายายะปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขะสะจะอติกมังอริยจะอตถังกิกงัง ทุกขปสสมะคามินางเอตังโขสระนังเขมังเอตังสานามุตมังเอตังสระานามาคัมมะสพัพพุขขาปุญจติปบทที่สิบเจ็ดบทสวดพัเทกกระตะคถาอติตังนานาวาคะเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงเยถาติดตัมปะหินันตังอปัตจจะ อนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยทำมังตทัดตถาวิปัสติอสังฮีรังอสังคุป,ปังตังวิทามะนุพรูเฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงันไม่ขรนแคนในทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพุงเจริญทมนั้นนั้นทำนั้นหนึ่งเหนือให้ปุโปรงเถิดอัอเชวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามรานาสเวพึ่งทำความเพียรสในวันนี้แหละคขเราจะดูความตายในวันพุง่ง นาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมจุนาเพราะว่าความปัดพินกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตางปิงอโหรัตตะมะทันติตังตังเวพัตเทกะรัตโตติสามโตอจิคเตมุนติติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่กิดขันในกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราดีหนึ่งเจริญดุปการชนีแล αι. บทที่8บทสวดพินหะปัจเวคคณะปารถะชาราธรรมโมหิชารังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะจะลงมนความแก่เป็นไม่ได้พญาที่ทำโมหิพญาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลงม้นความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มราณะธรรมโมหิมราณะาอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วพ้นความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นตเป็นต่าง คือว่าเราจะต้องพัดพาดจากของราของเจริญใจทั้งหลายทงปวงกรรมมัสโกมหิตกรรมทยาโทกรรมยนีกรรมปันทุกรรมปฏิเสธนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริษามีกลยานังวาประกงวาตัสสัทายาทาภวิสสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภพินทางปัจเจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างมีทุกวันทุกวันเอ บทที่สิบกาบทสวดเทวตาอุยชนคาถาทุกขปัตตาจันิทุขาพยาปัตตาจันิพยาสกับปัตตาจันิิสกาผลตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสเพเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานานาทันตุสัทธายาสีลังขันตุสัพทาภาวนาเพรตาผลตุขัจฉันตุเทวตาคตาสเพเพพุทธาพระปัตตาปจิกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมนมิสปะโส บทที่10บทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันทัรยยมปฏินทานาคถาโยพนามเสยยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปกเรพริคเครติหิงตาหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุกุชิตาสวดทิงกรนเตถาวิหาระมัทเล เทราจะมัชานวกาจพิคูสารามิกาธนปฏิอุปัสกาคามาจเทสานิขมาจอิสราสปานะภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภาวะสังเสทัชตาอัทโวปปติกานิยนิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกษะกรณตุสขายังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจัปุคลาสังโฆโหตุสมะขวะอัถายะ จะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัเพปิธรรมจริโนวุติงสัปปาปุเนยยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทนาคถาหันธรรมวิปฏิทนาคถาโยพนามเสปุญยสิทธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพกินโนหตุสัตตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวา อัญเยมาชาัชชเตตเวริโนสตตาติทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปจเจกะจตวการา,าสังสันตาวาวเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังลัปปะชานนติเทวาเตสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาโหตุอเวราสุขะชีวิโนโมขับ เขมาปัตทันจะปะปนตุเตสาสาสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและใหญ สัตว์เราได้ซับการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่มไม่ซับการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแกสัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุเขื่อ,อนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงชงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถุนทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ้วยนุภาพแห่งสัจจติฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยโดยการสัตยายบทสวดมงคลสุภปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปัวขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายหมดและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและพระุมงคลพระกิ้งพริพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบรวัิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่จจะัดสร้างในนอคต ขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพร,ริษและคำมงคลในภาะคาถางต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุทประการเทินสาธุ